ที่จังหวัดกาญจนบุรีแสนยานุภาพของกองทัพไทยยังคงเกรียงไกรพร้อมปกป้องผืนแผ่นดินไทยล่าสุด กองพลทหารราบที่ เก้า โดยกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ได้จัดการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบเฉพาะกิจ ร่วมกับกองทัพอากาศ ภายใต้แผนการใช้กำลังของกองทัพบก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้ การฝึกครั้งนี้เน้นการปฏิบัติจริงโจมตีทางอากาศ โดยเครื่องบินขับไล่จากฝูงบินที่ สองหนึ่งหนึ่ง อาวุธสนับสนุนจากปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และการส่งกำลังทางอากาศจากกองพันบินที่ เก้า เพื่อจำลองสถานการณ์การรุกล้ำชายแดน และการเข้าตีข้าศึก นอกจากนี้ยังมีการใช้นวัตกรรมทางทหารที่พัฒนาขึ้นเอง อย่างเช่นคำสั่งจากแผนที่เพื่อเสริมศักยภาพการอำนวยการยุทธและระบบส่งกำลังบำรุงในรูปแบบผสมเหล่า การฝึกในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อเตรียมความพร้อมในการรบเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพของกองทัพไทยให้ประชาชนมั่นใจว่า ทหารพร้อมปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์ และดูแลความสงบสุขของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ กองทัพไทยไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะความมั่นคงของประเทศ คือภารกิจสำคัญที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ